สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้ เราจะได้มาเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ ซึ่งชีตครูได้ส่งให้ไปแล้วนะคะ เมื่อวาน ก็ทั้งหมด 9 หน้าด้วยกัน สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ชีตที่ครูส่งไปให้นั้นน่ะก็คือเราจะต้องเอาไปเรียนในวันที่ 31 มกราคม 2564 นะคะ ครูจะแบ่งเป็น3 ตอนนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะก็คือชุดละ ตอนละ3หน้านะคะ ก็ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ เราจะเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ 7 กุมภาพันธ์ซึ่ง วันที่ 7 นะคะนักศึกษาก็ต้องเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยเลยนะคะ ก็ให้นำ เอกสาร แล้วก็ใบงานที่เป็น ตัวจริงนะคะ ให้นำมาให้ครูด้วยนะคะนำมาส่งครูด้วยเนื่องจากว่าครูจะได้ตรวจให้นะคะจะได้แก้ไขให้ด้วย นะแล้วก็สงสัยอะไรเราก็จะได้ ถามกันได้คุยกันนะคะ ก็วันนี้ครูก็จะขอเริ่มนะคะ ใน ชีตชุดนี้นะคะก็คือบทที่ 4 นะคะการกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะกรณีเศรษฐกิจแบบปิดนะคะไม่มีรัฐบาลนะคะ ความหมายของรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะดุลยภาพนี่ก็คือหมายถึงเท่ากันนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รายได้ประชาชาติดุลยภาพเนี่ยนะคะหมายถึงอะไรนะคะรายได้ประชาชาติดุลยภาพเนี่ยก็หมายถึงรายได้ประชาชาตินะคะที่ไม่มีแนวโน้ม จะเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะจากปัจจัยภายนอกนะคะ รายได้ประชาชาติดุลยภาพเนี่ยนะมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถ้าปัจจัยกำหนดรายได้นะที่เป็นตัวแปรภายนอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ถ้า รายได้ดุลยภาพนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ต่อเมื่อ ปัจจัยภายนอกมันเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็จะมากระทบนะคะกับรายได้ดุลยภาพนะคะแต่ในที่สุดนะคะมันก็จะมีการปรับตัวนะเข้าสู่ดุลยภาพใหม่นะคะ สำหรับตัวแปรภายนอกตัวแปรภายในนะคะอันนี้เราได้ เรียนนะมาบ้างแล้วนะจากบท ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ก็คือตัวแปรภายนอกเนี่ยนะคะ exogenous variable นะคะ ก็คือตัวแปรที่มีบทบาทนะในการกำหนดรายได้ประชาชาตินะคะ แต่ไม่ได้ถูกกำหนดนะโดยรายได้นะตัวมันเนี่ยนะไม่ได้ถูกกำหนดตัวจากรายได้นะแต่ตัวมันนะมีบทบาทไปกำหนดรายได้ประชาชาตินะคะ ตัวแปรเหล่านี้นะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นนะคะ ซึ่งขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยนะคะเราจะมีการสมมุติให้ปัจจัยอื่นเนี่ยนะคะคงที่นะคะเพราะฉะนั้นตัวแปรภายนอกมันจึงเหมือนกับคงที่ไปด้วยนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นการลงทุนนะการลงทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับบรรยากาศการลงทุนและนโยบายของรัฐนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งจะถูกกำหนดให้คงที่นะคะ ตัวแปรภายนอกนี้นะคะอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นตัวแปรแบบประเภทอัตโนมัตินะเป็น autonomous variable นะคะ ซึ่งหมายถึง เป็นตัวแปรที่ไม่ได้ถูกกำหนดโดยรายได้ประชาชาตินะคะ ส่วนตัวแปรภายในนะคะเป็น endogenous variable นะคะ อันนี้ก็คือตัวแปรที่มีบทบาทนะกำหนดรายได้ประชาชาตินะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ประชาชาติด้วยนะคะ อย่างเช่นอะไร ก็คืออย่างเช่นการบริโภคนะคะสำหรับการบริโภคเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับรายได้ แล้วก็รายได้ก็เป็นตัวกำหนดการบริโภคด้วยนะคะ ตัวแปรภายในเนี่ยนะคะอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น induced variable นะคะ ซึ่งหมายความว่าถูกกำหนดโดยรายได้ประชาชาตินะคะ รายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะ สำหรับรายได้ประชาชาติดุลยภาพเนี่ยนะตามแนวคิดของจอห์นเมนาร์ดเคนส์นะคะ ซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นผู้บุกเบิกนะวิชาเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะเขาบอกว่ารายได้ประชาชาติเนี่ยนะถูกกำหนดโดยการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนานะคะที่เราเรียก ว่า AE นะเรียกย่อๆว่า AE นะคะหรือการใช้จ่ายรวมที่ควรจะเป็นนะคะเพื่อให้เกิดดุลยภาพนะคะ สำหรับ AE เนี่ยหรือรายการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนาเนี่ยก็ประกอบไปด้วย การบริโภคตัว C นะคะการลงทุนก็คือตัว I นะคะ การใช้จ่ายของรัฐบาลก็คือตัว G นะคะแล้วก็การส่งออกสุทธินะคะก็คือ NX หรือ X ลบ M นั่นเองนะคะเนื่องจากรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะถูกกำหนดนะคะด้วยการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนา นะคะรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะถูกกำหนดด้วยการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนา ก็แสดงว่านะคะ ส่วนถ้าสมมุติว่า ก็คือ AE นะการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนาเนี่ยนะซึ่ง AE เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย C I G แล้วก็ NX ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่านะตัวประกอบ AE เนี่ยนะที่เป็นตัวแปร ภายนอกนะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะรายได้ดุลยภาพก็จะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าตัวแปรการใช้จ่ายรวมที่เป็นตัวแปรภายนอกนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเป็นผลทำให้รายได้ดุลยภาพเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะแต่ตราบใดที่ตัวแปรภายนอกไม่เปลี่ยนแปลงถ้าระดับรายได้ประชาชาติต่างไปจากดุลยภาพนะระบบเศรษฐกิจก็จะปรับตัวจนกลับเข้าสู่ดุลยภาพได้ในที่สุดนะคะ หน้าที่2นะคะก็คือข้อสมมุตินะคะเศรษฐกิจปิด แล้วก็ไม่มีรัฐบาลนะคะเพราะบทนี้นะเราจะเรียนนะเกี่ยวกับการกำหนดรายได้ประชาชาติกรณีที่เศรษฐกิจแบบปิดแล้วก็ไม่มีรัฐบาลนะข้อสมมุติเศรษฐกิจปิดไม่มีรัฐบาลนะเป็นยังไงนะคะเศรษฐกิจปิดก็หมายถึง ไม่มีการค้ากับต่างประเทศก็คือไม่มีการนำเข้าแล้วก็ไม่มีการส่งออกนะคะไม่มีการค้ากับต่างประเทศนะคะเศรษฐกิจเปิดนะก็แสดงว่ามีการค้ากับต่างประเทศนะคะ ทีนี้ข้อสมมติฐานเนี่ยนะเศรษฐกิจปิดนะไม่มีรัฐบาลปิดก็คือ ไม่มีการค้ากับต่างประเทศไม่มี x ลบ m นะไม่มี nx นั่นเองนะคะไม่มีรัฐบาลก็ไม่มีตัว g ด้วยนะก็แสดงว่าตัวประกอบของ การใช้จ่ายรวมที่ปรารถนาเนี่ยนะมันก็จะเหลือแค่2ตัวก็คือตัว C กับตัว I เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นการกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะรายได้ประชาชาติเนี่ยนะถูกกำหนดโดยการใช้จ่ายรวมที่ปรารถนาก็คือถูกกำหนดโดย AE เพราะฉะนั้นนะคะ Y ก็เท่ากับ AE ใช่ไหมคะเป็นรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะซึ่ง AE นะก็จะประกอบไปด้วยแค่ C กับ I เท่านั้นเองนะซึ่ง AE จริงๆนะมันประกอบไปด้วย C I G แล้วก็ NX ใช่ไหมหรือ x ลบ m นะคะแต่พอเรามีข้อสมมุติฐานนะหรือข้อสมมุติว่าเศรษฐกิจเป็นแบบปิดนะไม่มีรัฐบาลนะ AE ก็จะเหลือเป็นแค่ C บวก I เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เมื่อ AE เท่ากับ C บวก I นะคะ AE เท่ากับ C บวก I นะคะ ตัว C เนี่ยนะคะโดยที่ตัว C เนี่ยเป็นตัวแปรที่ขึ้นอยู่กับรายได้นะคะก็คือเป็น induce นะคะเป็น induce variable นะคะส่วนตัว I เป็นตัวแปรที่ไม่ขึ้นอยู่กับรายได้ก็คือเป็น autonomous variable นะคะดังนั้นนะคะรายได้ดุลยภาพจะเกิดขึ้นเมื่อ y เท่ากับ C บวก I เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าดุลยภาพมันเกิดที่ y เท่ากับ AE แต่ AE เนี่ยนะมันประกอบไปด้วยแค่ C บวก I เพราะว่าเราสมมุติว่าไม่มี เป็นเศรษฐกิจแบบปิดไม่มีรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า y เท่ากับ c บวก i นะคะตรงนี้นักศึกษาคงเข้าใจนะคะเมื่อยังไม่มีรัฐบาลนะคะก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะเพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้นะคะมันก็จะไม่มีการเสียภาษีนะไม่มีการเสียภาษีรายได้ของบุคคลก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน นะคะส่วนหนึ่งใช้จ่ายในการเอาไปใช้นะในการบริโภคนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปใช้เพื่อเก็บออม นะคะรายได้นะในส่วนของรายได้ตัว y นะคะตัว y เนี่ยก็จะ แบ่งเป็น2ส่วนเมื่อเรามีรายได้นะเราก็จะนำเอาไปบริโภคนะอีกส่วนหนึ่งเราจะไปเก็บออมนะคะเพราะฉะนั้นตัว y นะจะเท่ากับ c บวก s เมื่อกี้เราบอกว่า y เท่ากับ c บวก i ใช่ไหมคะเพราะว่า c บวก i คือ AE ใช่ไหมคะดุลยภาพอยู่ที่ y เท่ากับ AE นะ y เท่ากับ c บวก i อันนี้คือจากข้อสมมุติ ใช่ไหมคะสมมุติว่าเศรษฐกิจเป็นแบบปิดไม่มีรัฐบาลเพราะฉะนั้น AE มันก็คือ c บวก i นะคะเพราะฉะนั้นเอา c บวก i ไปแทน ในสมการ y เท่ากับ AE มันก็จะเป็น y เท่ากับ c บวก i ตรงนี้เข้าใจนะคะ แต่ทีนี้รัฐบาลเนี่ยนะไม่มีรัฐบาลนะก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะฉะนั้นรายได้นะเราก็จะเอามาแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งนะคะเอาใช้จ่ายในการบริโภคก็คือตัว C อีกส่วนหนึ่งเอาไปเก็บออมก็คือตัว S ก็แสดงว่ามีรายได้ก็คือ y ก็จะเท่ากับ C บวก S ใช่ไหมคะแสดงว่าตัว y ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะก็คือเท่ากับ C บวก S ส่วน AE เท่ากับ C บวก I ใช่ไหมคะงั้นเราก็จะได้สมการนะเงื่อนไขจากเงื่อนไขดุลยภาพว่า y เท่ากับ AE เราก็จะได้นะคะ C บวก S เท่ากับ C บวก I เข้าใจไหมคะC บวก S เท่ากับ C บวก I เป็นสมการนะดุลยภาพนะคะ เราเอา C ลบออกทั้งสองข้าง นะคะ เอา C บวก S ลบ C เท่ากับ C บวก I ลบ C นะคะ เมื่อลบ C บวก C ลบ C มันก็หมดไปใช่ไหมคะ ข้างซ้ายก็เหลือ S ตัวเดียวนะ ข้างขวานะ C บวก I ลบ S ก็จะเหลือ I ตัวเดียว ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า S เท่ากับ I นะคะ เราสลับข้างซะ เราก็จะได้ I เท่ากับ S นั่นเองนะคะ นั่นก็หมายความว่ารายได้นะจะเข้าสู่ดุลยภาพก็ต่อเมื่อการลงทุนนะเท่ากับการออมนะคะสำหรับการลงทุนเท่ากับการออมนะ การลงทุนเนี่ยนะเราถือว่ามันเป็นส่วนกระตุ้นนะเป็น injection นะเป็น injection นะคะในระบบเศรษฐกิจนะคะ เพราะมันเป็นตัวกระตุ้นนะการลงทุนเมื่อมีการลงทุนเกิดขึ้นนะมันทำก่อให้เกิดผลผลิตนะเมื่อก่อให้เกิดผลผลิตมันก็ต้องมีการจ้างงานนะทำการผลิตเพิ่มใช่ไหมคะลงทุนทำการผลิตนะมีการจ้างงานทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะแต่การออมนะคะการออมเนี่ยนะเมื่อรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้ามาดูส่วนการออมนะคะการออมเนี่ยถือว่าเป็นส่วนรั่วไหลนะเป็น leakage นะคะสำหรับส่วนรั่วไหลเนี่ยอาจจะเรียกอย่างว่า withdrawal นะคะ ก็คือในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะมันจะเกิดการรั่วไหลนะถ้าคนเราเนี่ยนะมีการเก็บออมก็คือเศรษฐกิจมันจะไม่มีการ เจริญนะจะไม่มีการเติบโตนะคะเพราะเอาไปเก็บออมเพราะไม่ได้ก่อให้เกิดผลผลิตใดๆนะคะ ทีนี้เมื่อนะคะเอาไปเก็บออมนะคะก็คือถูกดึงออกนะถูกดึงออกจากการหมุนเวียนนะไม่ได้เอาไปใช้จ่ายนะคะไม่ได้เอาไปใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้นการซื้อสินค้าก็จะลดลงนะเพราะเอาไปเก็บออมซะนะทำให้การผลิตเนี่ยนะน้อยกว่าที่ควรนะเนื่องจากว่ารายได้เข้าสู่ดุลยภาพนะคะ ในที่สุดนะเมื่อ การผลิตน้อยลงนะคะรายได้ก็จะลดลงนะในที่สุดก็เข้าสู่ดุลยภาพนะก็จะทำให้การลงทุนเท่ากับการออมในที่สุดนะคะสำหรับเงื่อนไขนี้นะคะเงื่อนไขดุลยภาพนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นเงื่อนไขส่วนกระตุ้นเท่ากับส่วนรั่วไหลนะคะเป็น injection withdrawal approach นะคะเป็นวิธีการนะคะก็คือเป็นเงื่อนไขนะคะของการเกิดดุลยภาพนะในกรณีที่ส่วนกระตุ้นเท่ากับส่วนรั่วไหลนั่นเองนะเหมือนกับว่าถ้าเกิดมีการออมนะมันจะก่อให้เกิดการกระตุ้นแต่เมื่อมีการโทษทีเมื่อเกิดมีการบริโภค เมื่อก่อให้เกิดการลงทุนนะตัว I นะคะมันก็จะก่อให้เกิดการกระตุ้นนะกระตุ้นในระบบเศรษฐกิจนะก่อให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นแต่นะอีกฝั่งหนึ่งทางขวานะคะ ก็คือ ถ้าการออมนะการออมเนี่ยนะมันจะเป็นผลทำให้เป็นการนำเอาเงินไปเก็บไว้เฉยๆนะคะเอาไปเก็บไว้เฉยๆนะคะมันไม่ได้กระตุ้นก่อให้เกิดผลผลิตนะรายได้ก็จะลดลงนะในที่สุดก็จะเข้าสู่ดุลยภาพนะคะถ้าเมื่อไหร่นะการลงทุนเท่ากับการออมหรือส่วนกระตุ้นเท่ากับส่วนรั่วไหลนะคะมันก็จะก่อให้เกิดดุลยภาพได้นะคะ หน้าที่3นะคะเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับ Income Expenditure Approach นะคะจากเงื่อนไข Y เท่ากับ AE นะคะจากเงื่อนไข Y เท่ากับ AE นะโดยที่ AE เนี่ยนะคะเท่ากับ C บวก I นะคะและการวิเคราะห์รายได้ดุลยภาพเนี่ยนะอาจจะทำได้3วิธีด้วยกันนะวิธีที่1เลยนะคะก็คือการคำนวณนะค่าจากแบบจำลองแบบจำลองนี่ก็คือสมการนะหรือโมเดลนะของรายได้ประชาชาตินะคะวิธีที่2ก็คือวิเคราะห์จากรูปภาพนะวิธีที่3ก็คือวิเคราะห์จากตารางข้อมูลรายได้ประชาชาตินะคะทีนี้เรามาวิเคราะห์นะด้วยแบบจำลองนะรายได้ประชาชาติก็คือจากสมการรายได้ประชาชาตินั่นเองนะ จากเงื่อนไขรายได้ประชาชาตินะ y เท่ากับ c บวก i ก็คือไม่มีอะไรคะไม่มีตัว g ไม่มี nx นะคะ กำหนดให้การบริโภคขึ้นอยู่กับรายได้ นะคะ ตามสมการที่เราได้เรียนมานะคะเมื่อบทที่แล้วว่า C จะเท่ากับสมมตินะคะกำหนดให้ว่า C เท่ากับ40บวก 0.8 YD นะแต่เนื่องจากไม่มีรัฐบาลจึงไม่มี การเก็บภาษีนะจึงไม่มีภาษีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น YD ตัวเนี้ยนะก็จะเหลือเป็น y เพราะ YD เท่ากับ y ลบ t เมื่อ t เป็น0มันก็เหลือเป็น y เฉยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสมการมันก็จะเขียนได้ใหม่ว่า c เท่ากับ40บวก 0.8 y เฉยๆนะคะไม่ต้องเป็น yd ละนะคะก็คือ เป็นการกำหนดนะการลงทุนนะ เป็นการกำหนดนะคะ กำหนดให้นะการลงทุนเนี่ยนะก็คือเมื่อกี้นะตัว C เนี่ยเป็นตัวแปรภายในนะขึ้นอยู่กับรายได้ประชาชาตินะคะแล้วก็การลงทุนเนี่ยเราจะให้เป็นตัวแปรภายนอกนะซึ่งสมมติว่ามีค่าเท่ากับ 30,000 ล้านบาท นะคะ 30,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นสามารถเขียนนะคำนวณหารายได้ดุลยภาพได้ดังนี้ใช่ไหมคะ จาก C ที่กำหนดมาก็คือ C เท่ากับ 40 บวก 0.8y นะคะกำหนดให้ I เป็นตัวแปรภายนอกนะคะ I เท่ากับ 30 นะคะ แทนค่า C และ y ลงในสมการเงื่อนไขดุลยภาพนะคะ y เท่ากับ c บวก i ใช่ไหมคะ y เท่ากับ c บวก i นะคะ y นะก็จะเท่ากับนะ c ก็คือ 40 บวก 0.8y นะคะบวก i i ก็คือ 30 นะเราก็จะได้นะคะ y เท่ากับ 70 นะคะบวก 0.8y นะคะ เราย้ายข้างนะคะเอา 0.8y เนี่ยนะคะมาลบออกจาก y ทางด้านซ้าย นะคะเราก็จะได้ y นี่ก็คือ 1y นะลบ 0.8y เท่ากับ 70 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น y เดียวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ 0.8y ก็คือ 0.2y ใช่ไหมคะ 0.2y เท่ากับ 70 นะ y เดียวก็จะเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอา 0.2 0.2 กับ y มันคูณกันอยู่นะเราก็เอา 0.2 มาหาร 70 ซะนะคะด้านนู้นก็เหลือ y เดียวเพราะฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ 70 หารด้วย 0.2 มันก็คือ 700 หารด้วย 2 ก็คือ 350 พันล้านบาทนั่นเอง นะคะอันนี้ก็คือ รายได้ประชาชาตินะคะรายได้ประชาชาติถ้า C เท่ากับ 40 บวก 0.8y นะ I เท่ากับ 30 นะเราก็จะได้รายได้ประชาชาติเท่ากับ 350 พันล้านบาทนั่นเอง นะคะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงระดับรายได้ดุลยภาพนะคะการเปลี่ยนแปลงระดับรายได้ดุลยภาพเนี่ยนะคะ ถ้าการลงทุนเพิ่มขึ้น 10 พันล้านบาทนะคะซึ่งเดิมมันคือเท่าไหร่คะ เดิมเนี่ยมันก็คือเรากำหนดให้มันเป็น 30 พันล้านมันก็จะกลายเป็น 40 พันล้านใช่ไหมคะเพราะมันเพิ่ม 10 พันล้านเราก็แทนค่า C เหมือนเดิมแต่ตัว I เพิ่มขึ้นอีก 10 พันล้านนะก็คือเป็น 40 พันล้านนะเราก็จะได้สมการนะดุลยภาพใหม่เป็น y เท่ากับ 40 บวก 0.8y บวก 40 นะคะ ได้บรรทัดต่อมานะ y ก็จะเท่ากับ 80 บวก 0.8y นะเอา 0.8y นะ ย้ายมาทางด้าน ซ้ายมือนะจากบวกก็กลายเป็นลบเราก็จะได้ 1y หรือ y เฉยๆเนี่ยนะคะลบ 0.8y เท่ากับ 80 นะคะ ทีนี้ y เดียวนะ 1y ลบ 0.8 y ก็จะเท่ากับ 0.2y เท่ากับ 80 นะ y เดียวก็จะเท่ากับ 80 หารด้วย 0.2 นะคะ เราเอา 10 นะคะ คูณทั้งข้างบนและข้างล่างนะเศษส่วนเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ 800 หารด้วย 2 นะคะ 800 หารด้วย 2 ก็จะได้เท่ากับ 400 พันล้านบาทนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้ามีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ รายได้ดุลยภาพนะระดับรายได้ดุลยภาพก็จะเพิ่มเป็น 400 พันล้านบาทนะการลงทุนเพิ่มขึ้น 10 พันล้าน แต่รายได้ประชาชาตินะเพิ่มขึ้นจาก 350 พันล้านเป็น 400 พันล้านบาทนะก็แสดงว่าเพิ่มขึ้น 50 พันล้านบาทนะรายได้ประชาชาติเพิ่มขึ้น 5 เท่าของการลงทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะก็ขอให้จบตอนที่ 1 นะคะ เดี๋ยวมาต่อตอนที่ 2 นะคะ หน้าที่ 4 นะคะ